สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือ ตัวบรรจง เต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระเอะได้ถูกต้อง สอง เขียนสะกดคำที่ประสมสระเอะได้ถูกต้อง สระเอะเป็นสระเสียงสั้น สระเอะ เอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปสระเอ และไม้ไต่คู้ สระเอะ เอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ไม้ไต่คู้เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะตัวที่สอง ตัวสะกดเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะตัวที่สอง กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านอักษรควบอักษรนำสระเอะ เกร็ง สะกดว่า กรอเอะงอ เกร็ง เกร็ด สะกดว่า กรอเอะดอ เกร็ด เกร็ด สะกดว่า กลอเอะดอ เกร็ด เคล็ด สะกดว่า คอลอเอดอ เคล็ด เปร็ง สะกดว่า ปรอเอะงอ เปร็ง เพล็ด สะกดว่า ผอ ลอ เอ ดอ เพล็ด เสร็จ สะกดว่า สอ รอ เอ จอ เสร็จ เน็ต สะกดว่า หอ นอ เอ ดอ เน็ต เหน็บ สะกดว่า หอ นอ เอ บอ เหน็บ เหม็น สะกดว่า หอ มอ เอ นอ เหม็น เหม็ด สะกดว่า หอ มอ เอ ดอ เหม็ด เหล็ก สะกดว่า หอ ลอ เอกอ เหล็ก เหล็ด สะกดว่า หอ ลอ เอ ดอ เหล็ด เหลง สะกดว่า หอ ลอ เอะ งอ เหลง กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระเอะ เกร็ง ทำกล้ามเนื้อให้แข็ง เช่น เกร็งหน้าท้อง อาการที่กล้ามเนื้อแข็ง เช่น มือเกร็ง ขาเกร็ง เกร็ด ลำน้ำสายเล็กๆที่เป็นทางลัดเชื่อมลำน้ำใหญ่สายเดียวกันทั้งสองด้าน เกร็ด ส่วนย่อย ส่วนเบ็ดเตล็ด ส่วนเบ็ดเตล็ดที่น่าสนใจ เช่น เกร็ดความรู้ เกร็ดประวัติศาสตร์ เกล็ด ส่วนที่เป็นแผ่นบางๆ ซ้อนเหลื่อมกันเพื่อห่อหุ้มตัวปลาและสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด สิ่งที่เป็นแถบหรือแผ่นและซ้อนเหลื่อมกัน เคล็ด คืออาการพลิก แพลง เคลื่อน ใช้แก่กล้ามเนื้อหรืออวัยวะ เช่น มือเคล็ด เท้าเคล็ด แขนเคล็ด คอเคล็ด เปร็ง ชื่อไผ่ชนิดหนึ่ง ต้นเล็ก ชาวบ้านใช้ปล้องทำเป็นปล้องยาสูบ เผล็ด คืออาการผลิออก งอกออก เหน็บ ชื่อมีดขนาดกลาง ใบมีดปลายแหลม กลางป่องโคนแคบ สันหนา ด้ามทำเป็นกั่นสอดติดกับด้ามไม้ หรือทำเป็นบ้องติดอยู่ในตัว มีฝักไว้สอดเก็บ ใช้เหน็บเอวเวลาออกนอกบ้าน อีเหน็บก็เรียก เหน็บ อาการชาและเจ็บแปล๊บปลาบตามแขนขา เพราะหลอดเลือดหรือเส้นประสาทบริเวณนั้นถูกกดทับระยะหนึ่ง เหม็น ได้รับกลิ่นไม่ดี เช่น เหม็นแมลงสาบ มีกลิ่นไม่ชวนดม มีกลิ่นไม่ดี เช่น เสื้อเหม็น เหล็ก ธาตุลำดับที่ยี่สิบหก สัญลักษณ์ เอฟ อี เป็นโลหะ ลักษณะเป็นของแข็ง สีขาวเป็นเงาคล้ายเงินแข็งแกร่ง และเหนียว สามารถแผ่ออกได้ ใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมเกือบทุกประเภท ทำเหล็กกล้า ทำเหล็กหล่อ เมล็ด ส่วนภายในของผลพืชที่เพาะเป็นต้นใหม่ได้ เอร็ด คือการอร่อย อร่อยจนเพลิน มีรสดี เผด็จ คือการขจัดตัดขาด กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อหนึ่ง กอไก่เกรง ขอไข่เผด็จ คอควายอะเร็ด ข้อหนึ่งตอบข้อกอไก่เกรง ข้อสองกอไก่เกร็ด ขอไข่เกล็ด คอควายเคล็ด ข้อสองตอบข้อกอไก่เกร็ด ข้อสามกอไก่เกร็ด ขอไข่เกล็ด คอควายเคล็ด ข้อสามตอบข้อขอไข่เกร็ด ข้อสี่กอไก่เคล็ด ขอไข่เพล็ด คอควายเปร็ง ข้อสี่ตอบข้อกอไก่เคล็ด ข้อห้ากอไก่เหน็บ ขอไข่เหม็น คอควายเหล็ก ข้อห้าตอบข้อคอควายเหล็ก ข้อหกกอไก่เกร็ง ขอไข่เผด็จ คอควายอะเร็ด ข้อหกตอบข้อขอไข่เผด็จ ข้อเจ็ดกอไก่เคล็ด ขอไข่เพล็ด คอควายเปร็ง ข้อเจ็ดตอบข้อขอไข่เพล็ด ข้อแปดกอไก่เคล็ด ขอไข่เพล็ด คอควายเปร็ง ข้อแปดตอบข้อคอควายเปร็ง ข้อเก้ากอไก่เหน็บ ขอไข่เหม็น คอควายเหล็ก ข้อเก้าตอบข้อกอไก่เหน็บ ข้อสิบกอไก่เหน็บ ขอไข่เหม็น คอควายเหล็ก ข้อสิบตอบข้อขอไข่เหม็น ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้การอ่านคำอักษรควบ อักษรนำสระเอะกันไปแล้ว คุณครูก็ต้องขอชื่นชมนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการอ่าน และขอปรบมือให้กับคนเก่งนะคะที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อ ชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนในการอ่านนะคะ เพื่อที่จะได้อ่านเก่งอ่านคล่องและมีผลการเรียนที่ดีขึ้น ชั่วโมงนี้ KruNok ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ